วันนี้สโจ้จะรีวิว ทำอาหารเพื่อสุขภาพอ่ะเอาลงไปเลยข้าวโพดนะครับ เราจะผัด ลงไปในน้ำนะครับอ่ะผักดิบลงให้หมดเลยหญิงโอเคข้าวโพดแครอทนะครับ
เผ็ด
เอ่อเห็ดนะครับแล้วก็ถั่วนะครับอ่ะลงไปหมดเลยหญิงนั่นแหละครับ ผัดไปเรื่อยๆนะผัดจนไฟจะนิ่มจนผักจะนิ่มสุกนะครับอ่ะฟักทอง กระเทียมลงไปเลยให้หอมเลย นั่นแหละอ่ะ เราจะไม่ใส่น้ำมันนะครับ โอ้ได้กระเทียมนี่ก็หอมมาแล้วครับตามมาดูนะครับ อันนี้ก็เป็นหอมแดงครับผม ดูแล้วครับว่าจะน่าทานขนาดไหนดูนี่แหละครับเป็นอาหารสุขภาพชั้นดีนะครับสโจ้ทำไอเอฟก็มักจะทำอาหารพวกนี้กินรีวิวให้เห็นแบบนี้นะครับดูให้จบว่าครบเครื่องโปรตีน อะไรต่างๆนี่ครบมากลงไป อ่านี่ถั่วนะครับ อ่าแล้วก็จะขาดไม่ได้เลยคือข้าวนะครับคาร์โบไฮเดรตนะครับใส่ลงไป อ่ะ
เกลือพริกไทยนะคะเนี่ย
อันนี้เกลือพริกไทยนี่ใส่เยอะหน่อยอ่าเข้มข้นนะครับเกลือพริกไทยนี่ผสมแล้ว ไข่ดำลงไปนะครับ นี่พริกไทยชอบใส่เยอะๆเลยนี่ได้ที่แล้วครับไฟแรงแล้วใส่เครื่องทุกอย่างลงไปเลยอ่ะใส่ลงไปครับหญิง ทุกอย่างเลย เนื้ออ่ะอย่าอย่าเพิ่งคนใส่ลงไปทีเดียว ใส่ไปเดียวอย่าเพิ่งคน อ่ะ ปลาแซลมอนที่ย่างไว้นะครับแล้วก็หอมใส่ลงไปทีเดียวหมดเลยใส่หมดเลยนะครับนี่ครับผมพริกสดนะครับ อ่า
พริกป่น
อ่าผัดเข้าไปก่อนดูแล้วครับมันจะเข้มข้นมันจะหอมมากเลยพริกป่นลงไปนะครับอ่าหอมแน่นอนอ่าโอเคผัดเข้าไป
แล้วมาทานมาทาน
ให้เข้านะครับ ซีอิ๊วขาว นะครับ
ใส่น้ำปลา
ก็เป็นพวกซีอิ๊วขาวน้ำปลาใส่ได้นะครับ อ่าใส่ลงไป นะครับอร่อยแน่นอน มันเชฟใหญ่หน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละ อ่าเนื้อกำลังดีอย่าให้สุกเกินไปเคี้ยวลำบากอ่ะใส่ไข่ก็เป็นนั้นว่าโอเค ไข่ลงไปเลย ราดให้ทั่วเลยโอเคไข่สองฟองนะครับอืมดู โอ้โหสวยงามมาก ครบหมดเลยโอเคสุดยอดแล้วครับทีนี้ ตามมาดูครับว่าจะน่าทานขนาดไหน